สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวญ้ออีกแล้ว บ่าวญ้อบ่าวเสียงครับนี่ เพิ่นมาสำรวจปลา หัวหน้าเอาปลดเด้ ง่ายๆ บ่ต้องอันนั้นเลยอันนี้ โอ้โถ ติดเงี้ยงแล้วอยู่เลยเนาะ หัวหน้าเนาะ
เออ
หมานขนาดหัวหน้า
ตาบอด ตาบอดบ่เห็นจะขาด
เอาสิ่งมาติดเบิ่งไปเตะ
เอาสิ่งมาดู
เดี๋ยวไปเอาตาชั่งก่อนพี่น้อง ของแท้เลย โอ้ โล 3 โล 4 โล 4 ป๊าด เกือบ 200 พุ้นเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้
ป๊าด สดเลยพี่น้องพุ้นน่ะ
เอา 10 เซน 12 เซนก็ได้เนาะ 12 เซนนี่เป๊ะเลยเด้นี่
คัดโพด คัดโพด
คัดโพดเนาะ อันนี้มันติดเงี้ยงกับมันอยู่เลยเนาะ โอ้ อันตาเสียงเราได้สองสามตัวนี่แหละ <laughs> ผลฝีมือพี่น้อง
ฝีมือ อันนี้ครับ เราขายมองเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โห ตัวของแท้ ของแท้
แท้
ป๊าด มันให้ติดดีเด้ มองน้อยแบบนี้หั่น มองเยอะอีหลีเพิ่นบ่อยากติดเด้
เนาะ
อันนี้มันเข้าหลายตาน่ะ
เออ
จบเลย อ๋อ ประมาณกันเท่าแล้ว โลครึ่งนี่
ฮะ
โลครึ่ง
อ๋อ โลครึ่งเนาะ
เออ
มันนี่ก่อนเลยค่ะ มันยาวเนาะ
เออ เออ ปลาบ่ได้ฮอด 6-7 โล มันได้ 3 โลแล้วนี่
<laughs>
นี่ ตัวนี้ก็ประมาณโลอีก
โอ้ ฮอด ฮอดตัวนี้ฮอด
ตัวพุ่น เออ
ตัวนี้ฮอดแล้วโลเนาะ โลตัวนี้
โล 2 ได้อยู่ดอก โล 1 โล 2 เนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เอาทิ่มใส่ตัวนี้น้อยฮะ
<laughs> มันอยากมาเนาะ
งัวเก็บไว้ละ
อยากเมียแล้วเนาะ
จะถุงเลยไหม
ฮะ
จะถุงขายบ่
เอาบ่ใส่ถุงดอกไม้เลย
โห ใส่ถุงมัด ถุงเคียงมัดกันแล้วแหละ
มันเงี้ยงเด้
อย่างเงี้ยก็ยังบ่ มันก็ตัดอยู่เจ้าเจ้า เอ๊ะ ที่เข้าค่ายบ่จะไปต่อเลย
ป๊าดที่ตัว เอาปลดแล้วก่อนจังอันนั้นพี่น้อง เอาปลดต่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย พันเมียแล้วตาเสียงอะไร
มันเอาปลาไปเที่ยวแล้ว
<laughs> ต่อหาแนวค่าตั้งกล้องก่อนบาดนี้ ป๊าดโถ อีพ่ออีแม่ข่อย ของแท้เลย
ของแท้เลย
มัดเบิ่งมาเนาะหัวหน้าเนาะ เขาเลือกปลาหัวหน้าน่ะ มาเบิ่งดู <laughs> หัวหน้าเสียง หัวหน้าเสียง
ท่านผู้กินปลายางเด้
เออ เพิ่นบ่กินปลายาง โอ้ หั่น ปลานาแลนี่ปลาเดียวเขาเอิ้น อันนี้เอาปลาเกต
เออ นี่แหละ โลละ 400 นะครับเนี่ย
แม่นบ่
เออ
ของแท้อันนี้ก็ได้
ของแท้
โอ้ เพิ่นกิน
กินปลาเนื้ออ่อน
เอา ไป ไป บัดนี้ ไปอันนั้นต่อก่อนบัดนี้ ปลดปลาต่ออีกพี่น้องบัดนี้
เอาแค่นี้ละ ไป ไป สามตัวแล้วครับ
ฮะ
สามตัว
สอง สอง
คือยาก คือหลายชั่วโมง
สามตัวมันบ่ผ่าน มันหลายโพด
อ๋อ
สามพันพอดี ซ่อมเลย มันบ่ทันมันคล่อง
เนาะ แม่น
หาพันเมียแล้วบัดนี้
ไป ไป
ไปปลดปลาต่อบัดนี้
เออ
พี่น้องเอ้ย ขายไปแล้วสามตัวพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะ ถ่ายบ่ทัน เพิ่นมาเอาไปแล้วครับ ได้ 4 โล 2 ครับ สามตัว อันนี้เหลือสี่ตัวนี้ครับ ไว้กิน สุดยอด สุดยอด มอง 10 เซนค่อยนี่ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม